จากไอเดียเด็ดที่เซียนธุรกิจนำมาเสนอในวันนี้ เชื่อว่าต้องทำให้บรรดาขาเมาส์ขาแชททั้งหลาย ถูกอกถูกใจกันอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเช่นเวลานี้ จะไม่กลายเป็นอุปสรรคต่อการแชทอีกต่อไป เพราะต่อจากนี้ถึงแม้ฝนจะตก หรือต่อให้แดดจะร้อนสักแค่ไหน เราก็ไม่ต้องหยุดแชท เนื่องจาก Brolly บริษัทในสหรัฐอเมริกา ได้เข้ามาทำให้การแชทของคุณสะดวกยิ่งขึ้น โดยการออกแบบด้ามถือร่มแบบใหม่นั่นเอง การทำงานของด้ามร่มแบบใหม่นี้ นอกเหนือจากโครงสร้างที่แข็งแรง ทนต่อแรงลมแรงฝนแล้ว ยังมีอีกจุดเด่นหนึ่ง ที่ทำให้การใช้งานร่มนี้ ไม่เหมือนกับด้ามจับร่มทั่วไป เพราะขณะที่คุณสอดมือเข้าไปที่ด้ามจับแล้ว ร่มก็จะพยุงให้ตั้งอยู่ได้ โดยไม่ต้องใช้นิ้วมือจับ ทำให้คุณสามารถใช้นิ้วจับสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ทีนี้จะแชท จะส่งข้อความหรือจะส่งอีเมล ก็แสนจะสะดวก อีกทั้งตัวด้ามยังทำจากยางอย่างดี จึงให้ความรู้สึกนุ่มนวลเวลาจับ ปัจจุบันด้ามจับมี ห้า สีให้เลือกตามความชอบ ได้แก่ ฟ้า เขียว ชมพู เทา และดำ สนนราคาอันละ สิบสี่จุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท นับเป็นสินค้าที่ตรงกับเทรนด์ธุรกิจยุคต่อไป คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนสินค้าธรรมดาให้กลายเป็นไม่ธรรมดาแบบนี้ละค่ะ